ชื่อก็ยาวครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ
มหาเฮง
รอบสี่ทีมระหว่าง
มาดามเต๋าจะอยู่ในชุดสีชมพูนะครับส่วนทางด้านของ กล้วยไม้สีรุ้ง นะครับ จะอยู่ทางชุดสีฟ้า เซตแรกทุกอย่างเช็คความพร้อม กล้วยไม้เสิร์ฟศูนย์ศูนย์ อ้าว เอาละเอาละ ถือว่าถูกคู่พอสมควรนะครับบอกไว้ก่อนเลย รอบแปดทีมนี่ดูดีดูดีหนึ่งศูนย์ กล้วยไม้เสิร์ฟ หล่นกลับมาได้แม่ จังหวะขาซ้ายเมื่อสักครู่ครับในยืนกักไปหน่อยหนึ่ง สองแต้มติดสองศูนย์ดอกไม้ สีลุงเสิร์ฟ ยอติดอามาเก็บเดี๋ยวกัน ขึ้นอีกไหมลูกนี้ อ้าว
ตีเสมอมาต่อสองนะคะจังหวะ
แต้มแรกของทางด้านมหาเฮงมาดามเต๋า
โทรศัพท์
ชอบคำเดียวนี่แหละมาดามนี่แหละ มา
เดี๋ยวเสาจะมา
หนึ่งสองเสิร์ฟ
ตอนแรกไม่เข้าจุดนะคะจังหวะนี้กล้วยไม้สีลุงยก เพราะ
พอกลับมาได้ ขึ้นเสร็จแล้วก็บอลแม่ สองหนึ่ง
สามต่อหนึ่งค่ะ
กล้วยไม้เสิร์ฟ
สองต่อสี่ค่ะ
อ้าว ความเร็วครับ
สองต่อสามค่ะ สองต่อสามนะคะมาดามเต่ากับมหาเฮงนะ
ไล่ขึ้นมาครับสำหรับทางด้านของมหาเฮงมาดามเต่า
ตามกล้วยไม้สี
สองสาม เสิร์ฟ
เสิร์ฟดีมากค่ะ
ออกครับลูกนี้ผู้ช่วยคุณสิงห์บอกยกธงออก
สี่ต่อสองค่ะ กล้วยไม้สีลุงนำ สวัสดีค่ะพี่มีนานอนหรือยังคะ
สี่ สอง กล้วยไม้เสิร์ฟ เซตแรกอ้าวหล่นมาก็เก็บทันทีครับไม่รอ
บอลแรกไม่เข้าชุดนะคะจังหวะนี้กล้วยไม้สีลุงนำไปที่ห้าต่อสองในเซตที่หนึ่ง
ไม่รอแล้วนะจ๊ะว่างั้น นะ ห้าสอง กล้วยไม้เสิร์ฟ
เซตที่หนึ่งนะคะห้าต่อสองค่ะกล้วยไม้สีลุงนำ บอลแรกสวย ยกโค้ง
ในแต้มครับ ของกล้วยไม้สีลุง
หกต่อสองค่ะจังหวะนี้
หกสองกล้วยไม้เสิร์ฟ
มหาเฮงตามสี่ใบนะครับจะแก้มาได้หรือเปล่าลูกนี้เปิดบอลแรกสวยอยู่ยกหลังกักจับ
ได้ไหมแม่ ติดบล็อกของผู้เล่นทางด้านของกล้วยไม้ครับ
เจ็ดต่อสองค่ะ
ขอเวลานอกครับสำหรับทางด้านของมหาเฮงมาดามเต๋า เซตแรกของทั้งสองทีมครับในรอบแปดทีมระหว่าง มหาเฮงมาดามเต๋าพบกับ กล้วยไม้สีลุง นักกีฬาพร้อมลงสู่สนามครับ
สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสองค่ะมหาเฮง
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชิงชนะเลิศนะครับ
ตาม
เจ็ดสอง กล้วยไม้เสิร์ฟ
บอลแรกสวยมากจังหวะนี้ยกสั้นเรียบ
อ้าว ได้ผลจนได้
แปดต่อเจ็ดตามมาค่ะเหลือสี่ใบ สกอร์อยู่ที่สามต่อเจ็ดนะคะ
ขอบพระคุณครับที่เก็บบอลให้ โอ้ยอ่อนช้อยซะเหลือเกิน สามเจ็ด เสิร์ฟ มาดามบอลเร็วลูกนี้แม่ยังเหนียว
เก็บได้ค่ะจังหวะนี้
มีโอกาส
ยกโค้งพี่นิว
อย่าขาตายไม่ได้ครับในบอลรอบนี้แล้ว
เพราะ สวยนะคะ
มีโอกาสให้มาติดไหมลูกนี้
ยกโค้งมา สกอร์อยู่ที่แปดต่อสามกล้วยไม้สีลุงนำมหาเฮงค่ะ
แม่ โอ้โห หนีดีกว่าว่างั้นครับสำหรับทางด้านของกล้วยไม้สีลุงแปด
บอกนี้เก่งลงไปด้วย นางยืนนางยืนแมปเกมแล้วอยู่ที่บอล
สาม กล้วยไม้เสิร์ฟ
กล้วยไม้เสิร์ฟนะคะจังหวะนี้ เสิร์ฟดีค่ะเสิร์ฟดีกว่าค่ะยกตัดจังหวะนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแม่
สี่ต่อแปดตามมาติดๆค่ะสี่ใบ
หาดูยากครับลูกบอลเร็วดิ นานๆจะมีที
มาดูค่ะว่ามีใครจะเสิร์ฟเอสได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ไล่ขึ้นมาครับ สี่แปด
เพราะ แมตช์ที่แล้วเสิร์ฟเอสไปเจ็ดลูกค่ะจังหวะนี้มีชัยพระเสิร์ฟ เสิร์ฟดี
แม่พลิกเซ็ตลงมาได้
บอลแรกเข้าแล้วเขายกโค้ง
แต่ยังเก็บไว้อยู่ติดบล็อกยังเกี่ยวไว้ยังได้อยู่มีโอกาส
คัดบล็อกเก็บได้ พี่ดิวจอดนะคะโอ้ติดเพชรนะคะ
โอ้โห จังหวะเทตัวเมื่อสักครู่ครับแม่
อีกแล้วพี่เอ้ย ยืนซึมมาซาน
กล้วยไม้ก็ไม่รอครับไปดีกว่าว่างั้น
เก้าต่อสี่ค่ะ
เก้าสี่เสิร์ฟกล้วยไม้
ไม่เห็นนะคะ บอลแรกสวยมาก ยกหลังจังหวะนี้
ตบด้วยซ้ายแม่ อ้าว กำลังใจมีเท่าไหร่ครับส่งกันให้หมด
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อ ต่อเก้าค่ะ
ทีมแรกเข้าไปแล้วสำหรับดอกไม้มิ่งเมืองปี ห้าเก้า เสิร์ฟมา
เสิร์ฟดีค่ะบอลแรกแตก
มหาเฮงมาดามเต๋า
จังหวะนี้ยก เคาะหยอด
ติดป๊อกยังได้อยู่
ติดบล็อก ยกโค้งจังหวะนี้
ขึ้นเซตแล้วมีโอกาสตบด้วยขวาแม่ว่าอย่างไรครับ
ติดบล็อก ออกค่ะจังหวะนี้
ออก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 
ค่ะเป็นเซตที่หนึ่งตามมาติดๆค่ะ มหาเฮงตามค่อยมาติด
เป็นแต้มของทางด้าน มาดามเต๋าครับหกเก้าเสิร์ฟ เสิร์ฟด้วยซ้าย จี้ไปตัว
ยกโค้งมาอีกแล้ว ติดบล็อก
แม่ติดบล็อกลงอีกแล้วโอ้โห โอ้โห เอาละครับไล่ขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อเก้า
เจ็ดต่อเก้าค่ะสกอร์มา
เสิร์ฟ
สี่ต่อเก้า เสิร์ฟดีได้แต้ม
มหาเฮงมาดามเต๋า
เสิร์ฟดีได้แต้ม
อ้าว
จังหวะนี้นะคะเสิร์ฟดีได้แต้มจะขอเวลานอกหรือไม่ขอเวลานอก
ขอเวลานอกครับสำหรับกล้วยไม้สีลุง
ขอเวลานอกแล้วนะคะตอนนี้สถานการณ์แปดต่อเก้าค่ะตามมาห้าลูกติดๆค่ะ เป็นตะเมือ สวัสดีค่ะพี่ชบามาดูอะไรดีๆก่อนนอนเหรอคะ แปดต่อเก้านะคะจังหวะนี้
อ่าพร้อมลงสู่สนามครับ
สวัสดีครับกระต๊อบ
แปดเก้า
แปดต่อเก้าค่ะตามมาติด
มหาเฮง มาดามเต๋าเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีได้แต้มบอลแรกไม่เข้าจุดยกกลาง ทันบล็อก
มีบล็อก
ได้ค่ะ
เลื่อนขึ้นมาได้
จังหวะนี้ยกสั้น
เกี่ยวไว้เรียบร้อยแม่แตะด้วยซ้ายเบาๆครับ
จะต้องขอแล้วครับไม่มีค่ะจังหวะ
ไม่ต้องเอาแรงเลยว่างั้น
เป็นการลั่นหัวบอลนะคะจังหวะ
เน้นที่ทิศทางมากกว่า
กรรมการให้เป็นแต้มของมหาเฮงสกอร์อยู่ที่เก้าต่อเก้าค่ะ
เก้า เท่า เสิร์ฟ
เก้าต่อเก้านะคะจังหวะนี้เสิร์ฟดีได้แต้มบอลแรกไม่เข้า
แต้มเท่าแล้วครับเก้าเท่าแล้ว
ยกโค้ง
ยังได้อยู่ ดักทางได้แล้วมีโอกาสขึ้นลูกนี้
ตอนนี้พี่บิว เรียบร้อย
ยังเกี่ยวไว้ได้เช่นกันเป็นโอกาสของมาดามเต่าหยอดติดยังได้
ได้
เกี่ยวไว้ขึ้นมาเอาข้ามไปก่อน
จังหวะนี้แก้มาการ เรียบร้อยยังไงครับ
เซตมาหัวเสาแล้วขึ้นมาลูกนี้
ยกโค้ง
โอ้โห
จังหวะนี้ทันบล็อกทำให้แต้มตามเป็นสิบต่อเก้าค่ะ
ได้แต้มครับของกล้วยไม้สี
กล้วยไม้สีรุ้งนำสิบต่อเก้าค่ะ
รุ้ง สิบเก้า
สิบต่อเก้านะคะ บอลแรกยังไงจังหวะนี้บอลแรกสวยมาก
เสิร์ฟมา
ซัดไหมหรือ
มาเดินไว้ขึ้นเซตล็อกโอ้โห
ซัดสอง
หลังหักเลยพี่น้องเอ๋ย
ลูกที่หนึ่ง
โอ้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 มัวแต่ระแวงด้านหน้าไม่ได้ดูด้านหลังครับว่างั้น
มาแล้วค่ะลูกที่หนึ่งของเซตที่เจ็ด
โอ้ยตายตาย
ในเซตที่ แล้วเขาเล่นไปสามลูกเลยค่ะ
สิบแต้มเท่า มหาเฮงมาดามเต๋าเสิร์ฟที่
เสิร์ฟดีได้แต้มยกกลางนะคะยก
ขึ้นมาแล้ว ตบยัดมาลงด้วย
ออก
เอาท้ายขอบเลยทีเดียวครับมาหามุมดีกว่าว่างั้น
ลงนะคะ สิบเอ็ด ต่อสิบค่ะ เกมเข้มข้นมากเลยค่ะสูสีมาก
สิบเอ็ดสิบ
กล้วยไม้สีรุ้งนำสิบเอ็ดค่ะ
กล้วยไม้สีรุ้งเสิร์ฟ
เสิร์ฟยังไงฮะบอลแรกสวยยกฟรีไหมยกกลางได้หลังตีค่ะ
รอไม่ได้ ขึ้น สายธรรมชาติแม่
เรียบร้อยค่ะจังหวะนี้
โอ้โห
สิบเอ็ดเท่าค่ะตอนนี้
สิบเอ็ดเท่า
พี่เจนทรงเหมือนบุรพาเลยค่ะ
หมายเฮง
แสดงว่าดี
กล้วย
เสิร์ฟดีค่ะบอลแรกไปเข้าจุดยกหลังจังหวะนี้ ติดต่อไป
จับได้โอ้โหเหนียวครับเซตนี้ถือว่า
ยกโค้งยายบิวใส่ได้
ไม่ได้อีกเลย อ้าว
ตอนนี้เป็นสิบสองค่ะ
สิบสองสิบเอ็ดกล้วยไม้เสิร์ฟ เสียแล้วเสียไปครับเอาใหม่ว่างั้น
จังหวะนี้บอลแรกสวยมาก
อย่าไปยึดติดกับ เรื่องเก่าว่างั้นเข้ามาโอ้ย โอ้โห
ตีโค้งเหมือนฟุกสุทธิพงษ์เลยค่ะ แรงอยู่ที่สิบสองเท่านะคะ
สิบสอง เท่า
ที่ชิคเก้นเสิร์ฟ
มาดามเต๋าเสิร์ฟ
บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกมาโค้ง
ขึ้นเสร็จแล้ว ยัดเข้ามา
ออกค่ะ ออกจ้า ออกจ้า ออกจากจังหวะนี้ ตอนนี้กรรมการเรียกไลน์แมนไปสอบถามนะคะว่าทัชหรือลงหรือออก กรรมการจะเป่าฝั่งไหนคะ จะเป็นซัมบอลหรือแต้มฝั่งมหาเฮงหรือกล้วยไม้สีลุง กล้วยไม้สีลุงค่ะ
อ่า
เป็นทัชบอลนะคะ
พัดบอลนิดนึงครับว่างั้นอ่า
ได้อยู่ที่สิบสามต่อสิบสองค่ะ ไว้พักก่อนยก
สิบ สามสิบสองกล้วยไม้เสิร์ฟ
ใบเดียวค่ะตอนนี้ขาดหนึ่งใบ
ออกลูกดีครับชัดเจน
เขาก็ตีดีเนาะ ก็เลยแบบว่าเป็นไอดอล
สิบสามเท่า มาเฮง
แต้มอยู่ที่สิบสามเท่านะคะในเซตที่หนึ่ง
มาดามเต๋าเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีได้แต้มยังไงยก
ขึ้นเสร็จแล้วมาทางได้
หลัง ยกไหนคะ
เก็บบอล ได้แล้วก็ขึ้นลูกนี้หยอดยังได้อยู่รอไว้
ยกหลังอีก
ขึ้นมาแล้วก็ ตบด้วยซ้ายยัดมายังติด เก็บกลับมาเล่ามีโอกาสโต้ขึ้นเรียบร้อยไหมอ้าว เป็นแต้มของทางด้านมหาเฮงมาดามเต๋าครับท่านผู้สินให้ทางด้าน ได้แต้ม
ไม่ว่ากันค่ะไม่ว่ากัน
สิบสี่สิบสาม
สิบสี่สิบสามนะคะมหาเฮงนำเสิร์ฟดีได้แต้มยกไหนกลางไหม
เสิร์ฟ มือเซ็ต
ที่ได้
ตกยัดกลับมาแม่ นิดเดียวครับเกือบทันว่างั้นเกือบทัน
สี่เท่านะคะสูสีมากค่ะ ตอนนี้สิบสี่เท่านะคะเกมแบบเลิศมากเลยค่ะ
สิบสี่เท่า กล้วยไม้เสิร์ฟ
ยี่สิบหกคน ตอนนี้โค้งยอด
เอาลงไปก่อนครับ โอ้โห
เจบิวยอดไม่มากนะคะ ใครครับจะมาเสิร์ฟเซตอีกหรือไม่นะคะรอดูนะคะ
จะขึ้นบล็อกมันสักครู่เดียวซ้ายไปหนีเลย
แต้มสิบห้าต่อสิบสี่ค่ะ
สิบห้าสิบสี่ มาดามเต๋า มหาเฮง
เสิร์ฟดี กลางแน่ๆ
ติดบล็อกแม่ได้แต้มครับทางด้านของกล้วยไม้
สิบห้าเท่าค่ะ จะใช้
สิบห้าเท่า กล้วยไม้เสิร์ฟ
สิบห้าเท่านะคะตอนนี้เสิร์ฟดี
อ้าว
สิบหกสิบห้าค่ะตอนนี้เปิดแตกไปค่ะไม่เป็นไรค่ะโอกาสเป็นของเราอยู่ค่ะเปิดและตีเป็นสิบหกเท่านะคะ
แม่ลูกนี้ครับ ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญของทั้งคู่ในรอบแปดทีมครับสิบหกสิบห้า กล้วยไม้เสิร์ฟ
เสิร์ฟสวย
ผมชอบมือเซ็ตซะเหลือเกินแม่แต่ละคนนี่
ยังไงพี่ แท็กล็อก หกเท่าค่ะหกเท่า
โอ้โห
อะไร สิบหกเท่านะคะตอนนี้พี่บอมซ้ายเสิร์ฟ
สิบหก เท่า แต้มเท่าครับ
เสิร์ฟดี โลกค่ะ
ออก
สิบเจ็ดต่อสิบหกค่ะ
แม่โอ้โหน่าเสียดายครับออกว่างั้น สิบเจ็ดสิบหก
ใบเดียวค่ะสูสีมากเลยค่ะไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนเลยค่ะเพราะเกมแบบ
กล้วยไม้เสิร์ฟ
สูสีสนุกมาก เสิร์ฟดี ยกสามเมตรจังหวะนี้เคาะแก้วัดมา
ได้ไหมเกี่ยวไว้ยังได้อยู่มีโอกาสลูกสำคัญแล้ว
ยกโค้งค่ะจังหวะนี้
ยังอยู่แทงหลังยังเก็บได้ขึ้น จอดติดเรียบร้อย
สิบแปดต่อสิบหกค่ะ
โอ้โห
แมวโคราชภาคค่ะวันเพโคราชนะคะวันแมวโคราช
สิบแปด สิบหกกล้วยไม้เสิร์ฟ
เอเจนซี่ใหญ่แมวโคราชภาคค่ะ สิบแปดต่อสิบหกนะคะ ยังไงบอลแรกไม่เข้ายกโค้ง
ทันหรือเปล่าโอ้โห
ตีทัด ไม่ทันค่ะ
โอ้ย
สิบเก้าต่อสิบหกค่ะมหาเฮงตามสามใบขอเวลานอก
ไม่ได้ครับ ขอเวลานอกครับสำหรับทางด้านของ มหาเฮงมาดามเต๋า
พักชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
คู่ต่อไปก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ ดอกไม้กล้วยไม้สีลุงครับ
แต้มอยู่ที่สิบเก้าต่อสิบหกในเซตที่หนึ่งกล้วยไม้สีลุ้งนำค่ะ
จูเนียร์พบกับ วีทัศน์ครับ อ่าเตรียมตัวไว้
ตอนนี้เปลี่ยนตัวเซตนะคะ
สิบเก้าสิบหก
เสิร์ฟดีมากจังหวะนี้เล่นได้อยู่ค่ะ
ยังล็อกไว้
ยกโค้งพี่บิวยังไง
ชงให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยไหมแม่
ลง จังหวะนี้พุ่งกลับลงสามเมตรไปเลยค่ะตอนอยู่ที่สิบเจ็ดต่อสิบเก้าค่ะเหลือสองใบนะคะ อันนี้เซตแรกค่ะเซตแรกแต้มสิบเจ็ดต่อสิบเก้าค่ะ สูสีคู่คีมากเลยค่ะไม่รู้จะออกฝั่งไหนหัวหรือก้อยจังหวะนี้เสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟมาสิบเจ็ดสิบเก้าอยู่ครับยังมีโอกาส
ไปค่ะบอลสองค่ะเลิศค่ะสิบแปดต่อสิบเก้าแล้วค่ะเหลือหนึ่งใบแล้วค่ะจังหวะ
อ้าว ไล่ขึ้นมาครับ
จังหวะนี้เหลือหนึ่งใบแล้วนะคะสิบแปดต่อสิบเก้าค่ะ
สิบ แปด สิบเก้า
ในเซตที่หนึ่ง
มาเฮง มาดามเต๋าเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีค่ะแตกค่ะตอนนี้
หล่นกลับมาลูกนี้
สิบเก้าเท่าค่ะ
เอาแล้วเอาแล
ขอเวลานอก้หรือไม่ขอเวลานอกค่ะ
ว
เป็นยังไงล่ะ
ขอเวลานอกครับแป๊บหนึ่งวาง
ขอเวลานอกค่ะต่างฝ่ายต่างแก้เกมค่ะ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับบริษัทห้างร้านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันวอลเลย์บอล เจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามศาลเจ้าพ่อ
ดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ
เมืองสีคิ้วอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมาประจำปี สองพันหกสิบห้า นี้ด้วย ขอบคุณคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อชุดที่สองนะครับแล้วก็น้องป๊อกแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน
แต้มในเซตที่หนึ่งสิบเก้าต่อสิบเก้า
แล้วก็ขอบคุณทุกๆทีม นะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬากองเชียร์ผู้ตัดสิน ทุกท่านที่มาชมการแข่งขัน
ดีค่ะ ยกโค้งยังไง
ลูกเล็กเด็กแดงทุกท่านเลยนะครับ
ยกโค้งพี่นัท
หยอดเรียบร้อยโอ้โห
ยอด
หยอดหยอด ละมุนซะเหลือเกินหยอดลูกเมื่อสักครู่
คนภาคสวยสับค่ะมีลุ้นนะคะนักกีฬาก็สวยจริงค่ะ
ยี่สิบสิบเก้า มหาเฮงมาดามเต๋า
ยี่สิบต่อสิบเก้านะคะเซตแรกเปิดแต่เข้าสุดยกโค้ง
เสิร์ฟ
ติดบล็อก
ติดบล็อกไม่ได้
ยกกลางค่ะทีนี้ยกกลาง ติดบล็อกทัดบล็อก
ติดอีกยังได้อยู่
คนเดียวยกโค้งค่ะ
ไม่ให้เสียเงินว่าอย่างนั้นจะได้หรือเปล่าจะอยู่อยู่ไหมจะเป็นโอกาสของใครที่จะได้ไหมติดอีกยังอยู่
ยอด ยกกลาง
เป็นโอกาส
ยก
เร็วอ้าว อ้าว
ทัดบล็อกนะคะจังหวะนี้
เป็นทางด้านของ
ตอนอยู่ที่ยี่สิบเท่าค่ะ
กล้วยไม้สีลุงครับ
คู่ขี้สูสีมากไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหน จังหวะนี้
ยี่สิบเท่าขอบพระคุณครับที่เก็บลูกบอลให้
เสิร์ฟเกมลุกค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ บอลแรกสวยยกโค้งตับค่ะ
ติดไปอ้าวลงด้วยว่าอย่างนั้น
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
ลงอีกต่างหาก
ได้นะแม่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบในเซตที่หนึ่งนะคะ เสิร์ฟดีค่ะเสิร์ฟบอลแรก ยกหลังจังหวะนี้โอ้ยดีมากค่ะต้องรอค่ะสวยสับไม่หวั่นไหว
อ้าว
แต้มยี่สิบเอ็ดเท่านะคะในเซตที่หนึ่ง รอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเท่าครับ
เสิร์ฟยอด แตกค่ะ
แหม
สองต่อยี่สิบเอ็ดค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่ค่ะเปิดตีใหม่ค่ะ ใบเดียวค่ะมหาเฮงตามนะคะ
แต้มต่อแต้มครับยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
จังหวะนี้เสิร์ฟหาที่เดิมค่ะบอลแรกสวย ยก
อยู่ไหมโอ้โหนิดเดียว โอ้โห
ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนะคะ มาดามเสามหาเฮงตามค่ะ ในเซตที่หนึ่งนะคะ
ยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดครับ เสิร์ฟครับกล้วยไม้ ยังติดอยู่ ยังได้ไหม ติดอีกยังบอกไว้มีโอกาส
ยกค่ะ
ขึ้นลูกนี้ก็ยังติดอีก
ยกไหนคะยกไหนน้องน้ำหมอกยกครบ
เพชรไทยแล้วก็ ติดไปลูกนี้โอ้ย ไม่ติดแล้วว่างั้นจ่ายสด
สองสามค่ะสองสาม
โอ้ ย ติดมาเยอะแล้วเกิน limit แล้วว่างั้นจ่ายสดดีกว่า
สองสามนะคะจะแก้เกมได้หรือไม่ยี่สิบสามเท่ายี่สิบสี่
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
จังหวะนี้น้องน้ำหมอกเสิร์ฟเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีได้แต้มยก
เสิร์ฟได้ เสิร์ฟเสร็จ
สามยอดได้ค่ะ
จอด ยังดักได้ไหมได้อยู่มีโอกาสข้ามไปก่อน
เรื่องต้าผักเองคุณภาพจังหวะนี้
ลูกสำคัญของทั้งสองทีมครับแล้วจะได้ไหมลูกนี้แม่
ยกครบ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองมหาเฮงตามค่ะเปลี่ยนที จะเปิดแต้มเป็นยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ได้หรือไม่ติดตามชมค่ะ เสิร์ฟบอลแรกสวย
ได้ไหม
แกแล้วนะคะพี่บอลค่ะต่อไปจะเป็นกล้วยไม้สีรุ้งรุกยกมาหลัง
เรียบร้อยโอ้โห
จบการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง
โอ้โห